เพื่อนคนต่อไปนะฮะ คนนี้ ต้องบอกเลยว่า เขามาสาย dark ของมาร์กนะฮะ เพราะว่าตัวเขาก็ dark มากนะฮะ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงโผล่มาแล้ว
อืม
เฮ้ยมาขนาดนี้ออกมาเลยดีกว่า นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอเสียงกับฟิลหน่อยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ เออฟิลนี่เป็นตลกรับจ้างนะฮะ
สวัสดีครับ ครับผม
ใครอยากจ้างไปเล่นตลกก็ได้เลยนะฮะ
แฮ่
แฮ่นะฮะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ เราไม่ได้มาร้องเพลงกับสล็อตนะฮะ ไหนๆลองสิ สล็อตสล็อต
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เหมือนไหม
ยังสิ
อ่าเราก็ชมมาทางนี้
ยังสิเออ
บีดีเราต้องขายนะฮะ
ใช่
เห็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ
ขายไม่ดีนะเนี่ย
อ่าอ่าขายได้อยู่ขายได้อยู่เพื่อนเพื่อนนะเห็นเรามาสายตลกอย่างนี้นะฮะ มีเพลงเพลงหนึ่งแต่งกันไว้
ใช่
ซึ้งมากเพราะมากเลยนะฮะหวานหวานนะฮะ
ใช่ ใช่ หวานมาก
เข้ากับหน้ามากเลยนะฮะ
ใช่ น้ำคือเป็นคนฟุ้งฟิ้งมาก
โอ้ เดี๋ยว หน้ามึงปุ้งปริงมากเลยเหรอ จากที่กูเห็นเนี่ย
โคตรอ่านเลย
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่จากที่กูเห็นเนี่ยง่ายอย่างมึงเนี่ย กองปุงปิงก็ช่วยมึงไม่ได้
อะไรเหรอ อะไรวะ ไอ้เจ้า
โอ้โห
โอเค
เราเล่นเราเล่นรักกันนะฮะเล่นกันงี้เป็นเรื่องปกตินะฮะฮะไม่
ปกติแกงอยู่กับฟิวจะเมื่อยไหลนิดนึง
ครับผม
สมมุติเราเล่นมุกกันหนึ่งสองสามแอะ
นะฮะ
เป็นปกติ
บอกมันว่าอย่าอยู่ด้วยกันเกินสองวันเพราะว่าไหล่อักเสบนะฮะยักทั้งวันนะฮะอ่ะเพลงนี้นะครับ
ใช่
ต้องบอกว่าต้องยกเครดิตให้นะครับคนนี้แต่งแต่งร่วมกันแล้วก็มีคนหนึ่งชื่อคือสองนะฮะเดี๋ยวจะได้เจอกันนะฮะ
ผม แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรีดฟิวก่อน
ครับโอ้เขายังไม่มาเลย
เดี๋ยวสิ ใจเย็นยังไม่ออกมาเลยกรีดฉันก่อน
ครับเพลงนี้นะครับ หวานหวานน่ารักนะครับเพลงง้อครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จะโกรธกันได้แค่ไหน แต่ไม่รู้ว่าทำไมสุดท้ายเราก็รักกันอยู่ดีอยากให้รู้เอาไว้ ว่าเธอคือคนสุดท้ายได้โปรดอย่าหนีไปไหนอยู่กับฉันอยู่ทะเลาะกันแบบนี้
สุดยอด
ขอบคุณมากครับผม
รักเลย
เย้
I'm so sorry
อ้าว จัดไปเพื่อน
อยากจะขอโทษในสิ่งที่ทำมันพังไปในทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันที่ฉันนั้นไล่เธอออกไปอาจมีคำบางคำที่ปากไม่ตรงกับใจซึ่งเธอก็รู้ดีว่าฉันไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลหากใจตอนนี้เธออาจจะเหนื่อยและล้ อยากให้เธอกลับมาซบไหล่ผู้ชายคนนี้เถอะนะ ที่พูดวันนี้อาจเหมือนกับคนที่ด้านชาแต่รักของเราที่มีก็เพียงแค่มันนั้นกลับมา ยังจำได้ไหมต้นรักของเราที่เคยปลูกกันมันยากแค่ไหนกับการที่เธอจะลบความสัมพันธ์รักของเราวันนี้มันมากกว่าความผูกพันต่อให้ต้องตายจากกันไปแต่รักในใจของเราจะเป็นนิรันดร์
อ้าว
ไม่เคยรู้เลย
พร้อมกัน
แม้จะคิดสักนิดก็ไม่เคยในทุกครั้งที่เธอต้องใช้ไปรักไม่เคยสะดุดและฉันไม่เคยจะหยุดง้อเธอ บางทีเธอก็โกรธนานบางทีเธอก็รำคาญแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็จะง้อง้อว่าไง
จะเป็นอย่างไร
อ้าว
จะโกรธกันแรงแค่ไหน
พร้อมกัน ไม่รู้ว่าทำไมสุดท้ายเราก็รักกันอยู่ดีอยากให้รู้ไว้
ไม่ร้องขอให้ไม่มีคนง้อนะอ้าวร้องพร้อมกัน
ไปไหนอยู่กับฉันอยู่ทะเลาะกันแบบ
โอ เค เอส
น่ารักน่ารักคึกคักคึกคักเวลาลงเล่นจะหน้ายักษ์แต่หน้าฟัดต่อให้แลกกับเงินทองก็ไม่ยอมให้ใครมาดองดมจึงเธอเป็นยักษ์สารในบางเวลาแต่ในอุราไม่เคยจะรักทมอ้อจะร้ายกับฉันแค่ไหนแค่คำว่าเข้าใจไม่ต้องใช้คำว่าอดทนจะขอเป็นคนของเธอไม่จะงี่เง่าเสมอแต่สิ่งที่สำคัญคือรักแท้ที่สองเราได้พบเจอไม่เคยคิดเลยจะนอกใจสักนิดก็ไม่เคยจะผู้หญิงคนไหนก็เฉยเมยยังไม่เคยสะดุดเพราะฉันไม่เคยจะหยุดรักเธอ บางทีเธอก็ไม่เชื่อใจ บางทีก็คิดมากไป แต่ไม่ว่ายังไงฉันก็จะรักเธอ
อ้าวว่าไง
ไร จะโกรธกันแรงแค่ไหน
อ้าว
แต่ไม่รู้ว่าทำไมสุดท้ายเราก็รักกันอยู่ดีอยากให้รู้เอาไว้ ว่าเธอคือคนสุดท้ายได้โปรดอย่าหนีไปไหนอยู่กับฉันอยู่ทะเลาะกันแบบนี้
เออ
เป็นปลื้มอ่ะ ปลื้มมาก
ชื่นใจไหม
ชื่นใจ ถ้ารู้ว่าแฟนคลับแกงส้มน่ารักแบบนี้ไม่คบกับมึงแล้วเนี่ย
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวมึงชื่นใจเพราะอะไร
อ๋อชื่นใจเพราะมี
เพราะเขาเพราะเขาร้องเพลงได้ใช่ไหม
ร้องเพลงได้
กูเตรียมกันไว้หมดแล้ว
เอาเหรอ
เอางี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดหน่อย
อะไร
ได้กลับไปดูคลิปย้อนหลังที่ไปขึ้นมาเพลงง้อแฟนคลับร้องถูกร้องมั่ว
ร้องมั่วมาก เออ
ขึ้นขึ้นร้องว่าไงนะ
ไม่ ไม่แล้วจะบอกว่าท่อนแรปมันอ่ะผมอ่ะจำไม่ได้นะ
ใช่
ผมก็ร้องไปงั้นอ่ะวันนี้ผมอยากจะมาขอโทษมันมากเลยว่า
เดี๋ยวท่อน
สิ่งสิ่งที่มันแต่งเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในหัวสมองผมเลย
ท่อนท่อนที่ร้องร้องไงนะท่อนสองไง
อะไร
ท่อนที่หลัง
เนี่ยยังจำเพลงไม่ได้เลยไงฟิว
น่ารักคึกคักแล้วหลังจากนั้นมีอะไรนะ
เออจำไม่ได้แล้วอ่ะ
จำเถอะ
อะไรอ่ะคุณจะมา อ่ะ
เราเรื่องหน้ายักษ์อะไรใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บจะมี
เออเออได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวฟิวฟิวพอดีเดี๋ยวบ่ายสามเนี่ยนะเดี๋ยวบ่ายสามเนี่ยนะกูต้องไปเชียงใหม่นะฟิว
เวลาไม่เยอะอ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคโทษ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 
เออนะฮะเออนะฮะก็ถามเลยดีกว่า
ว่า
รู้สึกไงครับมีเพื่อนอย่างผม
เอาตรงแต่ไม่ตรงมาก
เออเอาเอาตรงแต่ดูดีอ่า
โอเค ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรแต่ก็พูดคำรัก
เออ เฮ้ย
รัก ก็ ก็มี มีเพื่อนเยอะก็จริงแต่คนที่พร้อมจะรับฟังเรา อะไรแบบเนี้ยมันน้อย
อ่า
แล้วก็เวลามีทั้งทุกข์ทั้งสุข อยู่ข้างกันเสมอมันก็เลยถึงเป็น original me ทุกวันนี้
เฮ้ย
นี่
แต่จริงนะฮะ
อย่าร้องไห้
เฮ้ย
ไม่เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูปกติ
ร้อง อ๋อ ลืมไง
เออเออก็ฟิลเป็นหนึ่งเพื่อนหนึ่งคนนะที่เราฟังมันหลับ
ลืมตัวนะ นั่งทำเพลงง้อขอพูดหน่อย แกมันก็นั่งทำอยู่คนเดียวคือมันตีหนึ่งตีสอง
ใช่นั่งทำเพลงนี้นะครับตีหนึ่งตีสองนะฮะผมก็นั่งทำปุ๊บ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 
ใส่หูฟังไม่ได้ยินอะไรหรอก
ใส่หูฟัง
ฟิวลุกขึ้นมารับอยู่เออแกงดีมากเลยโอ้ แกงอะไรของมึงวะ
เออคือผมก็ผมไม่ได้อะไรกับมันไงมันก็ผมกลัวผมโกรธอ่ะผมก็ฟังว่าหันไปไปดูมันหลับหรือเปล่าผมหันไปปุ๊บ
เออดีเว้ยเออเพลงเพราะ
สุดยอด
แต่งท่อนนี้ดีมาก
เออนั่นแหละ
แล้วก็หลับต่อ
ดีแล้วก็หลับต่อนะฮะน่ารักมากนะฮะโอเคขอเสียงฟิวสักหนึ่งทีครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอเขาได้อีกนะฮะ